วัสดีครับวันนี้ ช่องช่างพาซ่อมจะ มาดูวิธีการแก้ไขทีวีโตชิบ้า อาการคือ USB ค้างครับคือกดอะไรจะไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กลองดูว่ามันค้างแบบไหนครับ อ่าโอเคไฟขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอ่า อ่าขึ้นได้ขึ้นโลโก้โตชิบ้าแล้ว ช้านิดนึงครับ อ่า ตอนนี้กำลังสแกนอยู่ครับ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวผม นะครับ อ่าเครื่องโชว์บอกว่าตรวจพบ USB ในสถานะ ปัจจุบันนะครับให้ถอดอุปกรณ์ USB ออก แล้วก็ ถอดปลั๊กเปิดใหม่ เขาบอกว่าจะใช้ได้แต่ เราเสียบมากี่ครั้งแล้วก็ ยังไม่ได้ครับเห็นไหม เนี่ยถอดออกแล้วก็เสียบใหม่ดู อ่า อืมเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ดู ตอนนี้กำลังสแกนนะเห็นไหมหมุนอยู่ เดี๋ยวคอยดู อ่า กดอะไรก็ไม่ได้ครับกดปิดก็ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเสียที่ส่วนไหนครับ วิธีก็แก้ไม่ยากครับแก้ง่ายๆครับอันนี้ ทำเองได้แน่นอนครับ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวจะทำให้ดู สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น สามสิบสอง แอล ห้าสี่ห้าศูนย์ วี ที นะของ โตชิบ้า อ่ารุ่นนี้จะเป็นสมาร์ททีวีนะครับ จะมีพอร์ตต่างๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นแค่สามสิบสองนิ้ว อ่าเดี๋ยวเรามา แกะดูว่ามันจะเสียที่ตัวไหนครับทำได้ไหมอ่าท่านที่ เคยทำแล้วก็บอกว่าง่ายนะครับแต่คนที่ยังไม่เคยทำนี่ก็ อาจจะบอกว่ายากครับอ่า ผู้รู้ก็ง่ายผู้ไม่รู้ก็ยากครับ แล้วหลังจากที่เราถอดฝาออกมานะครับถอดฝาหลังออกมาก็จะจะมีสองบอร์ดหลักๆด้วยกันก็คือ อ่าเจ้า supply แล้วก็ เมนบอร์ด อันนี้จากการวิเคราะห์นะครับส่วนมากรุ่นนี้ โตชิบ้าถ้าขึ้นลักษณะ USB ค้างนะครับ ให้เราสังเกตที่ ตรงช่อง USB นะฮะสำหรับรุ่นนี้จะมีสอง จะมีสอง มี USB หนึ่ง USB สองครับ นะเราจะสังเกตเห็น ไอ ซี ตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆนี่ ไอเป็น ไอ ซี หกขานะ นะ จะเป็น ไอ ซี หกขา อ่าสำหรับ ไอ ซี ตัวนี้จะเป็น ไอ ซี สวิตช์นะครับ อ่าสำหรับวงจรนี่ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูวงจรว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่คือโครงสร้างตัว ไอ ซี ตัวเล็กๆตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ ปกติ ขาหนึ่งตัวนี้จะเป็น ตัวห้าโวลต์มารอนะครับตัวนี้ห้าโวลต์มารอเพื่อ จ่ายข้ามออกมาหาขาหกนะ ขาหกนี่จะออกมาประมาณ สี่จุดห้า อ่า สลับขาขาสี่นี่จะเป็นขาที่ จะมีไฟประมาณ สามจุดสาม โวลต์ไป บอก ซี พี ยู อีกทีหนึ่งว่าโอเคแล้วอ่าสลับตัวนี้คือเป็นตัว ขา gate ของ MOSFET ว่าโครงสร้างข้างในนี่เป็นจะเป็น MOSFET อ่า Channel N นะครับเนี่ย ก็ต้องมีมา trig ตัวนี้ครับไฟประมาณ สามจุดสอง สามจุดสาม โวลต์นะครับเวลา standby standby นี่จะไม่มีพอเราเปิด เปิด on ปุ๊บ จะมาแป๊บเดียวนะครับจะมี มีไฟมาประมาณ สามจุดสาม นี่ประมาณสามวินาที อ่าแล้วก็หยุดแต่ตัวนี้จะต่อนะเนี่ย จะต่อออกมาจะมีไฟข้ามออกมา อ่าแล้วก็ ขาสี่ ขาสี่นี่คือไปบอก ซี พี ยู ว่าทำงานแล้วนะเนี่ย จะมีไฟออกมาประมาณ สามจุดสาม นะปกตินะครับแต่แต่ตัวนี้นะ ที่มันหายนะก็คือ ตัวนี้ไฟไม่ได้นะครับตัวนี้ไฟไม่ได้ ไฟต่ำนี่ คือ เครื่องนี้นะไม่ใช่ช็อตนะไม่ใช่ช็อตเนี่ยตัวนี้ แต่มันจะเหมือนเครื่องไม่ค่อยได้ทำงานนะครับ เนี่ยเครื่องไม่ได้ทำงาน ปกติ ถ้าเราไม่ใส่เราก็ ถอดออกเลยก็ได้นะครับตัวนี้ฮะ เพราะว่า ไอ ซี มันหาซื้อยากครับตัวนี้ คือเราจะแกะทิ้งเลยคือต้องไม่ไม่ต้องใช้แล้ว ยู เอส บี อ่าแต่เครื่องก็จะ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองลองวัดไฟดูว่า มันจะ มีไฟห้าโวลต์มารอจริงไหมอ่านะ อ่านี่คือขาหนึ่งฮะ ตัวนี้จะ มันจะมาแช่อยู่ตลอดฮะปกติจะต้องข้ามมาประมาณ สี่จุดห้า นะอะไรนี้ ข้ามมาสี่จุดมา อ่า สี่จุดห้า มันจะต่างกันนะ เนี่ย ส่วนขา เนี่ย นี่ ขาสี่นะฮะเห็นไหมครับ ขาสี่ได้แค่ เท่าไหร่นี่อ่าตั้งสเกลสี่สิบก็ประมาณ สองโวลต์นิดๆนะมันน้อยไปนะครับนี่ นี่ครับ ส่วนขาสามนี่เราจะ อ่า นี่ ขาสามไม่มีไฟนะครับ อันนี้ขาสี่ ไฟออกน้อยปกติต้องได้ประมาณสามโวลต์ คือเราจะแกะ ถอดทิ้งเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเราจะถอดทิ้งมาดูว่ามันจะใช้ได้จริงไหมครับ หลังจากที่เราถอดทิ้งแล้วก็ทำความสะอาด ดูว่าขามันช็อตกันไหมก็เดี๋ยวเราจะ ทดลองดูว่ามันจะ มีภาพไหมอ่าเดี๋ยว เสียบปลั๊กแล้ว ตอนนี้ backlight ติดแล้ว เดี๋ยวเราจะพลิกขึ้นมาดู อ่าขึ้นโลโก้โตชิบ้าแล้ว อ่านะตอนนี้หมุนหมุนแล้วตอนนี้คือกำลังสแกนเพราะว่าเป็นสมาร์ททีวีนะ อ่าดูซิว่าจะใช้ได้ไหม อ่าเห็นไหม อ่ายังตรวจพบอยู่อีกเหรอ ยังไม่หายเหรออ่าเดี๋ยว อ่า เดี๋ยว ปรากฏว่ายัง ยังตรวจพบ ยู เอส บี อยู่ครับ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมี เพราะว่ามี ยู เอส บี สองตัวเดี๋ยวต้องหาดูอีกตัวหนึ่งก่อนนะ เนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ อ่า อันเนี้ยเป็นของ ยู เอส บี ยู เอส บี หนึ่งฮะตัวนี้ ยู เอส บี หนึ่งฮะเพราะว่าตัวนี้อยู่เป็น เอส บี สองอยู่ด้านบนฮะ เดี๋ยวเราจะ ถอดตัวนี้ออกอีกตัวหนึ่งครับ อ่า ดูซิว่ามันจะ ใช้ได้ไหม อืม เดี๋ยว อ่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวประกอบเข้าไป เหมือนเดิม ดูซิว่า มันยังจะ มีปัญหาอีกไหม อ่าเดี๋ยวตอนนี้จะเสียบปลั๊กลองดู อ่าเสียบปลั๊กแล้ว อันนี้ ไฟขึ้นแล้ว อ่าเดี๋ยวดูซิว่า ใช้ได้ไหม อ่า อันนี้ขึ้นโลโก้โตชิบ้าแล้ว อ่าตอนนี้กำลังสแกนอยู่ อ่าเห็นไหมครับ ใช้ได้แล้วตอนนี้นะ หายแล้วทีนี้ลองเอารีโมทมาปิด อ่าอันนี้จะปิดเครื่องดู อ่าปิดได้ครับ พอปิดแล้วก็ ไป standby แล้วตอนนี้ standby แล้ว ทีนี้ก็เปิด อ่าเปิดได้แล้ว อ่าขึ้นแล้ว ใช้ได้ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะต่อ อ่าสัญญาณภาพเข้าไปดูว่ามันจะมีเสียงมีภาพเป็นปกติไหม หลังจากเราที่ ต่อสายสัญญาณเข้าเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเสียบทดลองดูว่ามันจะมีภาพมีเสียงไหม อ่า เสียบปลั๊ก อ่าขึ้นโลโก้แล้ว อ่ามีภาพ มีเสียงเป็นปกติครับ สำหรับ ไอ ซี ที่เราถอดทิ้งนะครับถ้า ถ้ามีก็เปลี่ยนแต่ มันหาซื้อยากครับเราก็ไม่ไม่ ไม่เปลี่ยน สำหรับตัวนี้สำหรับ เวลาอัพเฟิร์มแวร์ต่างๆนี่จะอัพไม่ได้ครับ เพราะว่าเราอัพเฟิร์มแวร์ผ่าน ยู เอส บี เท่านั้นครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตาม รับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างครับสวัสดีครับ